หมูคั่วเกลือแบบบ้านๆทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ น้านารีจะมาแนะนำวิธีการทำหมูคั่วเกลือนะคะ แบบบ้านๆค่ะ มีส่วนผสมไม่มากนะคะ ก็จะมีหมูนะคะ กระเทียมสับหยาบๆค่ะ เกลือ แล้วก็มีพริกไว้สำหรับโรยหน้าค่ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม นำหมูไปหั่นมาแล้วนะคะ หั่นชิ้นก็ประมาณนี้ค่ะ โรยเกลือไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาน้ำใส่กระทะนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ก็ให้เขาเดือดอยู่แบบนี้ค่ะ น้ำเขาแห้งแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใครจะปรุงรสก็ใส่ผงปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ กระเทียมเจียวเริ่มหอมแล้วใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ จะได้หมูที่ค่อนข้างจะนุ่มนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหมูด้วย ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้านารีด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ